ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับผมผมได้นัดเซียนหนุ่มคนหนึ่งนะครับผมนะ เขาจะมาดูเหรียญจตุรพิธพรชัยของผมนะ ที่เป็นเหรียญที่ผมชอบแล้วผม ก็เจอผมก็ซื้อเก็บไว้บ้างอะไรบ้างนะครับผม นิดๆหน่อยๆครับ ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อหรือเปล่าหรือจะชอบหรือเปล่าหรือยังไงนะครับผมยังไงก็ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวไปเจอเขาเลยครับ ผมนัดเขาไว้ที่ประตูกรุงเทพ ครับ
ยังครูตีเพิ่งยี่สิบห้าเลยเหรอพี่
วัน วันนี้มาเจอมาร์ควิเศษนะครับ มาร์ควิเศษ ไม่ถึงหรอก ถ้าจะเอาจริงๆไม่ถึง ใครเปิดแค่ ราคาเขียนหรือยัง
อันไหนไม่ไม่แบบไม่ได้ตั้งใจบอก
เก็บ
ไม่ได้ตั้งใจเขียนราคาเดียวอะกับไอ้นี่ไม่ใช่เหรอพี่
อะไร
แต่ที่เขียนไม่ใช่เหรอพี่
หืม ทำได้ ทำได้ คือเราก็เก็บมั่งขายมั่ง แต่ส่วนมากจะ
ขนาดเจ็ดสิบห้าเลยเหรอ
ใช่ ถ้าเอาจริงก็เจ็ดเจ็ดสิบได้ นี่ครับเหรียญจตุรพิธพรชัยของคุณนาย บางทีท่านผู้ชมไม่รู้นะว่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้านี่คืออะไรเจ็ดสิบนี่ก็หมายถึงว่าเจ็ดพันห้าครับผมเจ็ดพันห้า ถ้าเราบอกเจ็ดสิบก็เป็นภาษาพระนะครับผม แล้วแต่เพราะว่าเรทพระอ่ะเรทพระเนี่ยก็กำลังจะบอกว่าเรทพระคือ มันจะรู้เรทกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าเล่นหากันเท่าไหร่อย่างพระหลักหมื่นบางทีก็จะบอกว่า อ่า หกหมื่นเรารู้เป็นพระหกหมื่นก็บอกหกสิบอะไรประมาณนั้นอ่ะคือแบบ ถ้าคนเล่นอ่ะ สื่อภาษาก็จะรู้เข้าใจกันประมาณนั้น เราเล่นเราเล่น มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน ในฐานะคนชอบพระเหมือนกัน ชอบพระแบบนี้เหมือนกัน อันนี้คือเหรียญจตุรพิธพรชัยนะ อันนี้ พูดสีข้างใน ตอนนี้ก็เหลือน้อยละหลวงพ่อพิงค์ หลวงพ่อพิงค์เอา หกพันแล้วกัน หลวงพ่อถิน พระถิน พระถินสี่ สี่สี่พันห้าสี่สิบห้า อย่างทำยาก
แล้วอย่างอาจารย์โกเลยพี่
ที่ที่สองนี่มันยังไงมัน
เอออัดเลยพี่อัดไว้แล้ว
มัน ที่สองนี่มันจะดูว่าเก๊หรือแท้หรือยังไง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าพี่
เหรอ
ไว้ใจไม่ได้
พี่ไว้ใจไม่ได้เอายกเหรียญละพันเอาไหม ฮะ ยกเหรียญละพันเอาไหมเนี่ย ถ้าพี่ไว้ใจไม่ได้เนี่ย ปิดกล่องเลย ฉันพูดเล่นนะขายไม่ได้ ขาดทุนขาดทุน ขาดทุนเยอะเลย ทำไมเรากลัวโดนประจานไหมล่ะ เราคิดดีทำดีจะไปกลัวอะไร เข้าใจปะ เราคิดดีทำดีอย่าไปกลัวกล้องอย่าไปกลัว ที่เขาถ่ายนู่นถ่ายนี่แบ็คเมย์เคยเคยดูไหมคลิป ที่ออกข่าวกัน นั่นแหละไอ้พวกไอ้พวกกลัวกล้องอะอะไรเงี้ยมันคิดไม่ดีทำไม่ดีอ่ะเราคิดดีทำดีแล้วอย่าไปกลัว คิดดีทำดีซื้อให้ดีด้วยนะ ถ้าซื้อไม่ดีประจานไปลง ยูทูบ อะไรประมาณนี้
อาจารย์โกเลยยกหกเหรียญเท่าไหร่ครับ
ยกหกเหรียญนะ
ไม่ถึงไม่ถึงสามสิบแน่เหรอ
ไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ไม่ถึงทาง
โอ้ แล้วตีแพงเนี่ยเอาเดี๋ยวเอาที่รถมาขายพี่นะ
ไม่ถึงเนี่ย เอามาสิมา กลัวที่ไหนล่ะ จะซื้อให้หมดเหรียญละสองพันห้าซื้อให้หมด ราคาซื้อกับราคาขายมันไม่ใช่ผมซื้อมาผมเอาไปขายเหมือนกันใช่ไหม อย่างผมตีไปสามสิบเนี้ยจะให้ผมซื้อสามสิบก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อยากดูพระของน้องมาร์คจังเลย เนี่ยเมื่อเดือนยังไม่ถึงเดือนเลย เมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยยังเต็มกล่องอยู่เลย
เป็นเท่าไหร่พี่
พี่จะเล่นแล้วก็ได้ซื้อให้
แล้วเดี๋ยวไอ้อะไรนะสี่ห้าหก บัญชีอะไรพี่
ไทยพาณิชย์